สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาตอบคำถามลูกค้ากันนะคะ มีลูกค้าหลายคนสงสัยมากว่ายืดผมกับทำเคราตินต่างกันยังไงเลยนะคะ
อย่างแรก
การทำเคราตินเนี่ยไม่ใช่การยืดผมโดยใช้สารเคมีการทำทรีทเมนต์ช่วยลดการชี้ฟูของเส้นผมจะทำให้ผมตรงได้นานน้อยกว่าการยืดแบบสารเคมีนั่นเองค่ะผลิตภัณฑ์ที่ร้านเราใช้ก็คือตัวนี้เลยค่ะ
เป็น ซึ่ง และ
DD เคราตินเคราตินวีแกนที่มีส่วนผสมจากธรรมชาติช่วยบำรุงเส้นผมในระหว่างทำแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าผมจะแห้งเสียหรือแข็งกระด้างค่ะลูกค้าท่านไหนนะคะที่สงสัยว่าผมแบบไหนที่ควรจะทำเคราตินคือผมที่ชี้ฟูแล้วก็แห้งเสียจากสารเคมีนั่นเองค่ะทำเสร็จแล้วนะคะ
เป็น จะ ส่วนลูก ก็คือ หลังจาก
ผมก็จะสวยเงางาม
อยู่ได้นาน
ถึง 3 เดือนเลยนะคะความต่างของผมที่ยืดโดยสารเคมีนะคะ
และ
คือผมที่ยืดจะอยู่กับเราได้ตลอดไปกว่าที่เราจะตัดผมที่ยืดออก
จนกว่า
หรือว่าจะมีผมงอกใหม่ออกมานั่นเองค่ะถามว่าผมแบบไหนเหมาะกับการยืดนะคะ
และถ้า
ก็คือผมที่หยักโศกหรือว่าผมหยิกนั่นเองค่ะผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในการยืดผมของทางร้านนะคะ
ส่วน
ร้านของเราเนี่ยก็จะมีการเทสผมลูกค้าก่อนค่ะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ เพราะเส้นผมของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนั่นเองค่ะลูกค้าท่านไหนนะคะ
ส่วนลูก
ที่อยากมายืดผมกับร้านเราแล้วกลัวผมลีบแบนกลัวนะคะ
ไม่ต้อง
เพราะว่ายืดเสร็จแล้วผมจะสรวยสวยเก๋แบบนี้แน่นอนค่ะผมสวยจองคิวกันมาได้เลยนะคะ
อยาก